เรามาภาวนาเพื่อจะให้กายของเราใจของเราเป็นสามัคคีกัน อยู่ด้วยกันด้วยความผาสุก ด้วยความสบาย เราดูลมหายใจเข้าออก ถามตัวเองว่าลมสบายไหม แล่นดีไหม เรามีติดขัดตรงไหนแล้วก็คลายคลายคลายออกไป นึกว่าลมเข้าทั้งก้อนกายออกทั้งก้อนกาย อวัยวะต่างๆก็จะถูกเลี้ยงด้วยเลือดด้วยลมที่ดี ร่างกายก็สบายเมื่อร่างกายสบายใจก็มีที่อยู่ที่สบาย มันรับประโยชน์ทั้งสองฝ่าย นี่ท่านบอกว่าความสามัคคีความเป็นความสุขในหมู่ เราอยู่ในโลกที่เรามองออกไป มีความแตกแยกกันมากขึ้นมากขึ้นทุกทีทุกที เมื่อแตกแยกกันแล้วก็จะสร้างความดีร่วมกันมันก็ยาก ทีนี้โลกภายนอกจะเป็นยังไง บางทีเราอาจจะไม่แก้อาจจะแก้เขาแก้ไขเขาไม่ได้เราจะแก้ไขเฉพาะภายในวงของเรา เริ่มด้วยกายกับใจของเราให้มันสามัคคีกัน ในครอบครัวเราก็พยายามสร้างความสามัคคี ท่านบอกว่ามาจากเหตุทั้งหกอย่าง คือหนึ่ง เมตตากายกรรม สองเมตตามโนวจีกรรมสามเมตตามโนกรรม ก็เมตตาเมตตาเขาทั้งเวลาเราคิดเวลาพูดเราทำอะไร กายเมตตาเขา ให้เข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงของเขามันไม่ขัดกับความสุขที่แท้จริงของเรา ถ้าคิดอย่างนี้ได้เราก็อยู่ด้วยกันได้ จากนั้นก็มีการให้ ได้ของอะไรพิเศษมาแล้วก็แบ่งกัน ส่วนศีลของเราเสมอ แต่เสมอในทางที่ดีนะท่านบอกว่าเป็นศีลที่เป็นที่รักของอริยเจ้าเพราะว่าแปลว่าศีลที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ ครบทั้งห้าข้อ จากทางความเห็นถูกต้อง เสมอกัน ถ้าความเห็นของเราเข้ากันได้ เรามีความสุขเพราะความเห็นที่ถูกต้องนั่นคืออะไร คือว่าถ้าใจของเราทุกข์นะ จะไปโทษภายนอกไม่ไม่ได้ต้องโทษภายใน เราเองเองยังยังไม่ฉลาดยังไม่ ยังไม่ชำนาญพอ คืออยู่ในโลกมีต้องต้องมีสูงมีต่ำเป็นธรรมดา ดีมีชั่วเป็นธรรมดา ถ้าจะหวังแต่ความดีความสุขความดี ตลอดเวลามันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องมีวิชาที่จะอยู่ในโลกที่ขึ้นขึ้นลงลงแต่ใจของเราไม่ต้องขึ้นลงกับเขา ใจของเราลอยของของมันเอง อิสรภาพ อยู่อยู่ในโลกรับรู้อยู่ เกี่ยวข้องกับโลกได้แต่ใจของเราไม่ต้องไปทุกข์ไปตามเหตุการณ์ภายนอก ที่ต่างคนต่างคิดแบบนี้ มันจะไม่ใส่โทษกัน มีความสามัคคีปรองดองกันได้ มีความสามัคคีแล้วสิ่งที่อาจจะทำปกติเราจะทำลำพังคนลำพังคนเดียวไม่ได้ก็มีความสามัคคีก็ทำได้ ร่วมมือกันทำได้ เหมือนเส้นด้าย ถ้าอยู่โดยลำพังมันก็ไม่มี ประโยชน์อะไรเท่าไหร่แต่ถ้าเรามาทอเป็นผ้า ผ้าก็ใช้ยกของได้อะไรได้ห่อของได้ ทำประโยชน์ได้หลายหลายอย่าง นี่ถ้าหากว่าอยู่โดย ความสามัคคีก็เป็นเช่นนั้นเพราะฉะนั้นเริ่มด้วยภายในจิตใจของเราภายในร่างกายของเราให้มันสามัคคีกัน จิตก็ดูแลกายกายก็เป็นที่รองรับที่ดีสำหรับจิต จะคิดจะทำอะไรก็คงสำเร็จได้ เพราะออกจากความสามัคคีภายใน